กระดาษอะไร
เปล่าครับครูไม่มีอะไรครับ
ธนพล นี่เธอกล้าเอาโพยเข้าห้องสอบเหรอ เอากระดาษมา เดี๋ยวนี้ บอกว่าให้เอามาให้ครูเดี๋ยวนี้ อะไรอ่ะฮะ ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ อะไรเนี่ย
รายการซักผ้าของที่บ้านครับ
ฮะ เธอก็รู้ใช่ไหมว่าครูไม่ให้เอาอะไรเข้ามาในห้องสอบ ครูต้องค้นตัวเธอแล้วล่ะ อะไรอยู่ในกระเป๋า เอาออกมาให้หมด เอาอะไรมาลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นเลย ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ อะไรเนี่ย